วันที่สองธันวาคมเป็นวันสุดท้ายของทริปก่อนกลับไทย พวกเราจึงเน้นเที่ยวจุดที่อยู่ไม่ห่างจากสถานี KYOTO ซึ่งก็ได้พบว่ามีที่ที่น่าสนใจมากกว่าที่คิด
ผมจะขออธิบายแผนเที่ยวที่เหลือของวันนี้ให้พอเห็นภาพรวมคร่าวๆก่อน เริ่มที่นั่งรถไฟจากสถานี KYOTO ไปเที่ยววัดโทจิ หลังจากนั้นก็จะเดินไปแวะชมสวนอุเมะโคจิ แล้วก็เดินต่อไปวัดนิชิฮงกันจิ ตามด้วยเดินไปวัดฮิกาชิฮงกันจิ เสร็จแล้วก็เดินกลับไปรับกระเป๋าที่ฝากไว้กับโรงแรม และวนกลับมาที่สถานีรถไฟ KYOTO เพื่อนั่ง เจ อาร์ ฮารุกะไปสนามบินคันไซครับอย่างที่เคยเกริ่นไปแล้วว่าการเดินทางไปวัดโทจิจะต้องขึ้นรถไฟของคินเทสึไปลงสถานีโทจิ ซึ่งชานชาลาจะอยู่ฝั่งตะวันตกของสถานี KYOTO ให้พยายามเดินตามป้ายที่เขียนว่าคินเทสึไลน์โดยผมก็ยังใช้บัตรอิโคกะแตะเข้าเหมือนเดิม เดินทางหนึ่งสถานีราคาหนึ่งร้อยแปดสิบเยนครับ
สถานีโทจิ สองนาทีถึง
เมื่อออกจากสถานีโทจิก็เลี้ยวขวา แล้วเดินตรงตามทางไปอีก สี่ร้อยห้าสิบ เมตร จริงๆทางเดินไม่ไกลและไม่ซับซ้อนเลย แต่ดันมาเดินตอนเที่ยงกว่าๆในวันที่แดดจัดก็จะรู้สึกเหมือนใช้เวลานานกว่าที่คิดครับ พอเจอแยกนี้ก็ชัวร์แล้วว่าไม่หลงแน่นอน เพราะเห็นเจดีย์สูงเด่นเป็นสง่าชัดเจน ซึ่งประตูที่ Google Maps แนะนำไม่ใช่ทางเข้าวัดที่แท้จริง ทางเข้าจริงๆอยู่ฝั่งประตูเคกะมง ซึ่งต้องเลี้ยวขวาหลังจากข้ามถนนครับ ในที่สุดก็ถึงประตูทางเข้าแล้ว บรรยากาศด้านหน้าก็ดูดีใช้ได้ ต้องเดินลึกเข้าไปอีกหน่อย ถึงจะเจอจุดซื้อตั๋วเข้าชมวัดครับ ในช่วงที่ผมไปมีขายตั๋วสองราคา โดยราคาที่แพงกว่าจะสามารถเข้าวัดคันจิอินได้เพิ่มอีกหนึ่งจุด ส่วนพวกเราเลือกซื้อแบบธรรมดาราคา แปดร้อย เยนครับ เมื่อเดินเข้ามาปุ๊บ สิ่งที่จะเจอก่อนเลยคือต้นฟูจิซากุระขนาดใหญ่ที่คงจะสวยอลังการมากๆ ถ้ามาในช่วงฤดูใบไม้ผลิและจะเห็นต้นซากุระที่ใบแห้งอยู่หลายจุดในวัด เพราะในช่วงนี้เป็นเวลาเฉิดฉายของใบเมเปิล ก็แปลว่าวัดนี้สามารถเที่ยวได้ทั้งฤดูใบไม้ผลิและใบไม้ร่วงครับ บริเวณบ่อน้ำจะมีต้นเมเปิลที่ไม่สูงเท่าไหร่อยู่หลายต้น ทำให้ถ่ายรูปคู่กับใบไม้เปลี่ยนสีได้ไม่ยากครับ เจดีย์ห้าชั้นที่สูงเด่นเห็นตั้งแต่ไกลนี้มีชื่อว่าโกจูโนะโท มีความสูงประมาณ ห้าสิบห้า เมตร นับเป็นเจดีย์ไม้ที่สูงที่สุดในญี่ปุ่น วันที่ผมไป เจดีย์เปิดให้เข้าไปชมภายในของชั้นล่างสุดได้ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่ม แต่ไม่อนุญาตให้ถ่ายภาพครับ ถ้าพูดในแง่ของภาพที่ได้มองเห็นด้วยตา เจดีย์คือสวยใหญ่อลังการ สมกับที่ได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกจากองค์การยูเนสโก แต่ถ้าในแง่ของการถ่ายภาพ ผมคิดว่าตัวเองมาผิดเวลาไปหน่อย เพราะตอนนี้แสงแดดส่องอยู่หลังเจดีย์พอดี ถ่ายยังไงก็ดูมืดครับ พวกเราใช้เวลาอยู่ในวัดนี้ประมาณครึ่งชั่วโมง ก็เดินทางไปยังจุดหมายถัดไปคือสวนอุเมะโคจิ เส้นทางคือง่ายมากๆ แค่เดินตรงไปทางทิศเหนือของวัดโทจิประมาณ ห้าร้อย เมตรครับ โชคดีที่ตอนที่พวกเราเดินเป็นช่วงที่ตึกช่วยบังแดดให้พอดี เลยเดินได้สบายๆครับ ระหว่างทางจะต้องเดินลอดใต้ทางรถไฟไปก่อน พอลอดทางรถไฟออกมาก็จะเริ่มเห็นสวนเลยครับ สวนอุเมะโคจิเป็นสวนสาธารณะที่เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถเดินชมได้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย สถานีรถไฟที่ใกล้ที่สุดคือสถานีอุเมะโคจิ KYOTO นิชิตั้งอยู่ใกล้พิพิธภัณฑ์รถไฟ KYOTO และเกียวโตอควาเรียม ซึ่งเป็นที่ที่ผมเล็งไว้เป็นแผนสำรองเผื่อมีวันฝนตก แต่ในเมื่อเราเจอแต่ท้องฟ้าแจ่มใสเกือบทุกวันในทริป พิพิธภัณฑ์เหล่านี้ก็คงต้องเก็บไว้โอกาสหน้าครับ บรรยากาศของที่นี่ก็ดูสบายๆ สมกับเป็นสวนสาธารณะ ถ้ามาเดินเล่นในช่วงเย็นคงจะได้ฟีลที่ยอดเยี่ยมกว่านี้ แต่ต้องบอกตามตรงว่าที่ผมแวะที่นี่ในวันนี้ เพราะเป็นทางผ่านไปวัดนิชิฮงกันจิ เลยอยู่ชมบรรยากาศแค่ไม่นานก็ออกเดินทางต่อครับ จากสวนอุเมะโคจิเดินไปทางเหนืออีกประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เมตร ก็จะถึงวัดนิชิฮงกันจิ เส้นทางเริ่มต้นจะเป็นถนนใหญ่ มีเลี้ยวเข้าซอยตาม Google Maps แนะนำหนึ่งครั้ง เมื่อมาถึงจุดที่ Google Maps ปักไว้ ก็จะเจอกับประตูคารามง เป็นประตูที่มีสีสันและลวดลายของการแกะสลักที่ประณีตสวยงาม แต่ไม่ใช่ประตูทางเข้าวัด ในตอนนั้นเส้นทางเดินฝั่งนี้มีของวางกั้นไว้ ผมเลยเดินอ้อมไปอีกทางเพื่อจะหาประตูที่เข้าวัดได้จริงๆครับ เมื่อเจอทางเข้าก็ได้พบอาคารไม้ขนาดใหญ่ที่ดูเงียบมากๆ แทบไม่มีคนเลย ไม่ว่าจะภายนอกหรือภายในอาคารก็เงียบสนิท ซึ่งผมไม่ชอบเจอคนเยอะๆก็จริง แต่ถ้าจะไม่มีคนขนาดนี้ มันก็รู้สึกวังเวงแปลกๆครับ หลังจากเดินออกจากวัดมาผมก็เพิ่งได้ทราบว่าตัวเองเข้าผิดวัดเพราะเดินต่อออกมาแค่นิดเดียวก็จะเจอทางเข้าอีกวัดที่ใหญ่กว่ามากๆวัดที่ผมเพิ่งเดินออกมาคือวัดโคโชจิครับส่วนวัดนิชิฮงกันจิเมื่อเดินผ่านประตูเข้าไปจะเจอต้นแปะก๊วยขนาดใหญ่ตั้งอยู่หน้าอาคารหลักของวัดซึ่งในวันที่ผมไปใบแปะก๊วยได้เปลี่ยนเป็นสีเหลืองสดตัดกับสีฟ้าสดใสของท้องฟ้าสำหรับผมที่ได้เห็นภาพนี้ด้วยตาก็รู้สึกว่าเป็นภาพที่สวยงามลงตัวมากครับ วัดนิชิฮงกันจิเป็นวัดศูนย์กลางของพุทธศาสนานิกายโจโดหรือนิกายสุขาวดีที่มีวัดย่อยมากกว่า หนึ่งหมื่น แห่งทั่วญี่ปุ่นและวัดอีก สองร้อย แห่งในต่างประเทศแต่ณอาคารของวัดทำจากไม้มีขนาดใหญ่อลังการได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกโลกจากองค์การยูเนสโกสามารถเดินชมได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายวันที่ผมไปก็ยังพอมีคนอยู่บ้างแต่ไม่ถึงกับพลุกพล่านครับ เมื่อเต็มอิ่มกับที่นี่แล้วเราก็จะเดินไปชมวัดแฝดน้องของที่นี่คือวัดฮิกาชิฮงกันจิซึ่งคำว่าฮิกาชิแปลว่าตะวันออกส่วนนิชิแปลว่าตะวันตกก็จะพอเดาได้ว่าวัดฮิกาชิฮงกันจิจะอยู่ไปทางฝั่งตะวันออกของวัดนิชิฮงกันจิครับจากหน้าวัดนิชิฮงกันจิระหว่างเดินข้ามถนนมาจะเจอซุ้มประตูผมก็เดินตรงเข้าซอยที่มีซุ้มประตูนั้นเลยเดินเข้ามาแค่นิดเดียวก็จะเจออาคารสไตล์ยุโรปมีชื่อว่าฮงกันจิเดนโดอินจากประวัติที่เขียนไว้เข้าใจว่าที่นี่ใช้เป็นที่ฝึกอบรมนักบวชนิกายโจโดของวัดฮงกันจิครับ ตอนแรกผมคิดเอาเองว่าถ้าเดินตรงตามทางเส้นนี้ไปเรื่อยๆก็อาจจะเจอประตูทางเข้าวัดฮิกาชิฮงกันจิให้เดินเข้าได้ตรงๆซึ่งแน่นอนว่าผมคิดผิดจริงๆต้องเดินอ้อมออกมาถนนใหญ่เพื่อเข้าประตูจากฝั่งตะวันออกครับ เท่าที่สังเกตผมรู้สึกว่าบริเวณหน้าวัดฮิกาชิฮงกันจิจะดูค่อนข้างคึกคักหน่อยไม่แน่ใจว่าเพราะทำเลของวัดอยู่ใกล้สถานีรถไฟ KYOTO ด้วยหรือเปล่านะครับ ประตูทางเข้าวัดจะมีสองจุดคืออามิดะโดมงเป็นประตูเล็กกับโกเอโดมงเป็นประตูทางเข้าที่ใหญ่อลังการเมื่อเดินเข้าประตูไปก็จะพบกับอาคารผู้ก่อตั้งซึ่งเป็นอาคารไม้ที่ใหญ่ที่สุดใน KYOTO สามารถเข้าชมภายในอาคารได้ฟรีแต่ต้องถอดรองเท้าใส่ถุงพลาสติกเดินถือติดตัวไปด้วยครับที่บอกว่าวัดฮิกาชิฮงกันจิเป็นแฝดน้องของวัดนิชิฮงกันจิเพราะถูกสร้างขึ้นมาตามหลังห่างกันสิบเอ็ดปี และทั้งสองวัดเคยถูกนับเป็นวัดเดียวกันมาก่อน แต่ถูกโชกุนโทกุงาวะอิเอยาสึแยกออกจากกัน เพื่อลดทอนอำนาจของนิกายโจโดะในสมัยนั้นครับ ถ้าเดินมาอาคารทางเหนือของวัดจะมีทางให้เข้าไปชมผลงานศิลปะได้ด้วย แต่ผมไม่กล้าเดินลงไปไกล เพราะแทบไม่มีคนเลย ส่วนถ้าเดินมาทางใต้ก็จะมองเห็นเกียวโตทาวเวอร์ที่มีต้นแปะก๊วยตั้งเรียงกันเป็นฉากหน้า ในตอนนั้นเป็นเวลาประมาณบ่ายสามโมง แสงแดดเริ่มค่อยๆอ่อนลง ผมเลยรู้สึกชอบมุมนี้มากๆครับ หลังจากเต็มอิ่มกับบรรยากาศแล้ว ผมก็เดินกลับโรงแรมเพื่อไปรับกระเป๋าเตรียมตัวเดินทางไปสนามบินครับ
สามารถรับชมคลิป KYOTO แบบแผนเที่ยวเต็มวันได้ที่ playlist ด้านขวาบน ส่วนขวาล่างเป็นรวมคลิปเที่ยว KYOTO ทั้งหมด และซ้ายล่างเป็นคลิปเที่ยวญี่ปุ่นทั้งหมดในช่องครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้รับชมบ้างนะครับ หากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วย ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ